ษาโกย
บางคำก็ไม่ค่อยถนัดเด้อ
เออ
ไม่ค่อยคล่อง
ก็ <laughs> อย่างนั้น อันนึง โกย เขมรเหมือนกัน หนูไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ฟังรู้นะ แต่ว่า
มันพูดไม่ค่อยคล่อง
ไม่ค่อยเก่งจ้ะ ครับ ภาษาเขมร
แต่ฟังพูดรู้เรื่องหมด
รู้ค่ะ รู้เนาะ เพราะว่าเขตตรงข้ามเนาะ มีทั้งส่วย มีทั้งเขมรในหมู่บ้านนะ แต่ว่าคนเขมรมาแต่งงานอยู่บ้านหนูก็เยอะนะ เยอะนะ ไม่มาอย่างเดียวนะ เห็นว่าเอาของมาด้วยเนี่ยเยอะนะ
เดี๋ยวจะใช้ไปเจ๊งแล้ว ก็เลยยังสามคน
เยอะ คนเขมรที่บ้านเยอะ ภาษาโกย ภาษา โอ้ เด็กๆ เด็กๆ สมัยนั้นนะก็ภาษาโซโกยได้ลูกเอาเนาะ
โซนอ โซเขมร
โซไทยฮะ
โซไทยเอ๊ะ
โอ้ โซไทยแต่เตะ อ๋อ คะแนนน่ะเนาะ จีเรน โซแต่ภาษาไทยดะเนาะ <laughs> พี่แมนรุ่นพงไฮโซ
รุ่นพงไฮโซที่
โกยน่ะ สมัยโก สมัยก็ สมัยไกล ไอพี่เกิดโทรทัศน์เนาะ ลูกเอา พี่เกิดหรอ เด็กสมัยนี้เหรอ แทบจะไม่คุยกับใครเลย เดินนี่ถือไอโฟน โอ้ โทรศัพท์ทุกเครื่องนะ
เด็กมันเปลี่ยนไปเนาะ
เนอะ เด็กสมัยนี้เขาเรียนกัน ปลาสลิดฝีมือมาดามติ่งนะจ๊ะ แซ่บหลาย คนไหนทำกับข้าวสะอาด ทำอร่อย ทำอาหารบ้านเราอร่อยนะ ผักสดมากค่ะ
บ้าน
หนูลืมเก็บอะไรอย่างหนึ่ง หนูลืมเก็บใบบัวบก ใบบัวบกมันมุด เฮ้ เต้ เต้ ให้ ขยม ตำยังโชเองนะ ลูกเอา ตำเต้ยังโชเอง ตำเต้กานะ
เต้กา
ตำเต้กายังโชเอง เต้กาเนาะ แม่ให้ชอบชอบแม่ จิกาชอจะเป็นเต้กา เต้กาตรังเนาะ กาจิตจิตนะ กาตรัง
อันไหนฮะ เอ็ม
กาตรัง กาเจาะ เป็นไงคะ สัมภาษณ์หน่อย น้ำตกแซ่บไหมคะ น้ำตกเนื้อของ Texas เลยนะคะเนี่ย Black Angus เขาเรียก โอ้ย ไก่ทอดมันเป็นหมันนะ ไก่ อัน ทำเพื่อนบ้านหิวข้าวแต่เช้าเลยเด้อมื้อนี้ ทอดข้างนอก หอมฟุ้งเลย มีเชอรี่ด้วยนะคะ รู้สึกว่างวดนี้ใกล้จะหมดหน้าแล้ว นานๆ ได้ไปเจอเชอรี่ เชอรี่
เดียว
มานะคะ กับข้าวมื้อนี้เราเยอะมากนี่ โอ้ ไงแน่ กดลูกเอาโกยโทษเองจะฉันโดยนั่งได้ บุญมาวาสนาสูงจะเตอะเมืองนอกได้ลูกเอา
ว่าภาษาสวยของถิ่น
จิเครื่องบินเจ้าเลย
ไม่งาน ไม่งานอาจารย์ ภาษาสวย
จะเตอะ Texas เลยเนาะ โอเคนะจ๊ะ
สองหมู่บ้าน